สวัสดีคน พี่น้องที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ ผ่านช่องทาง YouTube หนึ่งเจริญซาวด์ ทุกท่านนะครับ วันนี้ หนึ่งเจริญซาวด์นะครับ บ้านหนองหญ้าลังกานะครับอำเภอเมืองชัยภูมินะครับ เส้นทางไปมานะครับ ก็จะสะดวกนะครับ ติดถนนใหญ่นะครับ มุ่งหน้าไป เขตจังหวัดต่างๆ ได้นะครับ เป็น101นะครับ เส้นทางไปจัง ห้วยบงนะครับ ออกบ้านลาดใหญ่นะครับ คนในพื้นที่ก็จะรู้จักนะครับ ส่วนท่านไหนจะมานะครับ ก็ โทรมาสอบถามเส้นทางได้นะครับ สินค้าประจำวันที่ 9 เดือน 10 2567 นะครับ ก็มี สินค้ามานิดหน่อยนะครับ ก็เป็นตู้เสียงกลาง 15 นิ้วนะครับ ไม้อัดแท้นะครับ แหลมตอง 8 นะครับ ก็มีเพจแขวน สภาพประมาณนี้เลยนะครับ ขนาด ความสูงนะครับอยู่ที่ 68 นะครับ กว้างอยู่ที่ 43 ลึก 45 นะครับ มีอยู่ 4 ใบนะครับ มีเบ้าเสียบ ให้ด้วยนะครับ เป็นตะแกรงปั๊มนะครับ ตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์นะครับ ด้านหลัง มีเพจสเปคคอน เพจแขวนให้ด้วยนะครับ มีเพจแขวนให้ด้วยนะครับ มี 4 ใบนะครับ ราคาใบละนะครับ ยกพวงเลยนะครับ 5,500นะครับ ตัวนี้ 5,500 มีเพจแขวนให้นะครับ หรือจะแยกเป็นตู้ก็ได้นะครับ ใบ 1,200 ใบละ 1,250 อะไรประมาณนี้นะครับผม แล้วก็เป็นตู้มอนิเตอร์นะครับ 15 นิ้ว ตัวนี้ไม่ใช่ไม้แท้นะครับ เป็นไม้ particle นะครับ พร้อมดอกนะครับผม พร้อมดอกอะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับ เป็นโครงปั๊มนะครับ แล้วก็มีแหลมปากแต่แบบนี้นะครับ มีอยู่ 2 ใบนะครับ ราคาใบละ 1,500 บาทนะครับ พร้อมดอก จะส่งก็ต่างหากนะครับ ถ้าไหนสนใจก็ ทักมาถามราคาส่งได้นะครับ เสียงนี้นะครับตัวนี้ลองแล้วนะครับ แล้วก็ไปในรอกตาช้างนะครับ รอกตาช้างสภาพใหม่มากนะครับ ความยาวอยู่ที่ 2.5 เมตรนะครับ รอกขนาดตันครึ่งนะครับ 1,000 บาทนะครับผม ตู้เบสนะครับมีเข้ามา6ใบนะครับเป็นส่วนของ ตู้เบสต้นออดิโอนะครับ ต้นออดิโอซาวนะครับก็อยู่แถว บางพีนะครับผม เป็นตู้แผ่นดินไหว18นิ้วนะครับผม ขนาด ความกว้างอยู่ที่89นะครับ ลึกที่76นะครับสูงอยู่ที่53นะครับ เป็นตะแกรงปั๊มนะครับเป็นงานท็อปๆนะครับเป็นหูจับ ไม้ ขอบเหล็กนะครับ ราคารับเองนะครับใบละ 2,300 บาทนะครับรับที่นะครับอำเภอเมืองนะครับชัยภูมิบ้านหนองย่าลังกานะครับ ร้านหนึ่งเจริญซาวนะครับผม หรือถ้าไหนสนใจ จะส่งก็โทรมาสอบถาม ในส่วนของค่าส่งได้นะครับ ในส่วนของ power นะครับตัวนี้เป็น NTS นะครับ CS 5000 นะครับเป็น power ท็อปสุด ของค่าย NTS นะครับ กำลังวัตต์โมโนสูงสุดอยู่ที่ 5,000 วัตต์นะครับตัวนี้ 5,200 วัตต์นะครับ 5,200 วัตต์สภาพมือหนึ่งนะครับ แต่ว่าอันนี้คือเครื่องมือสองนะครับแต่ว่าสภาพมือหนึ่งนะครับปัจจุบันราคามือหนึ่งก็ 20,000 นะครับไม่รวมจะส่ง สภาพนี้เลยนะครับผมขออนุญาตไม่แกะนะครับเพราะว่าสติกเกอร์อะไรต่างๆนะครับก็ยังใหม่ มากนะครับ18 นิ้วข้างละ4ดอกนะครับ18 นิ้วข้างละ4ดอก ตัวนี้ขออนุญาตขายนะครับ 14,900 บาทนะครับ ก็ไปในส่วนของ power 4 Channel นะครับ4 Channel ของ A1 นะครับสภาพ ประมาณนี้เลยนะครับด้านบนก็อาจจะไม่ค่อยสวยอาจจะมีสนิมนะครับ แต่สภาพการใช้งานนะครับปกติทุกอย่างนะครับเสียงดีแรงนะครับผมตัวนี้แรงนะครับ ล่าสุดผมอัดดอกขายไปแล้วนะครับ ก็ สภาพนี้นะครับ ทำสีใหม่ก็สวยนะครับ4คูณ800 วัตต์นะครับพูดง่ายว่า ข้างละ800 วัตต์นะครับประมาณ ถ้าโหลดที่4ถ้าโหลดที่4โอห์มน่าจะพันข้างละพันกว่าวัตต์นะครับ สภาพนี้นะครับ 6,500 บาทนะครับ EQ นะครับMBA นะครับใช้งานปกติ 1,200 นะครับ ท่านไหนมารับสินค้าที่ร้านนะครับผมมีสินค้าตัวคอมเพรสเซอร์นะครับตัวนี้แถมให้นะครับ มารับที่ร้านนะครับตัวนี้แถมนะครับผม แล้วก็ในส่วนของ network นะครับ2ทาง network 2ทางนะครับ ตัวละ100นะครับ มีอยู่4ตัวนะครับ ในส่วนของ คอมเพรสเซอร์ DBX นะครับ700 บาท ปีซูกินะครับ650นะครับ rack นะครับตัวนี้ใส่มิกเซอร์ด้านบนได้นะครับ เป็น rack ขนาดน่าจะ 1 2 3 4 ประมาณ 6U นะครับเป็น rack ไม้นะครับด้านบนใส่ mix ด้านล่างด้านข้างมีหูจับนะครับ ตัวนี้500พอนะครับผม ขออนุญาตนะครับก็ เสียงก็จะแหบๆนิดนึงนะครับพอดีไม่ค่อยสบายนะครับ ก็ในส่วนของไมลอยนะครับโปรพัท UM15 นะครับขึ้นใหม่กสทช.นะครับ 1,700 บาทนะครับ คอร์สนะครับ คอร์ส CNC นะครับ800 บาท ปลั๊กไฟนะครับ NTS นะครับสภาพไม่สวยนะครับมีสนิม ตามนี้เลยนะครับ แต่ใช้งานปกตินะครับ600 บาทพอนะครับ EQ นะครับตัวนี้ ค่ายอะไรนะครับBSS อะไรประมาณนี้นะครับ EQ สไลด์2ชั้นนะครับ Open อะไรประมาณนี้นะครับผม เป็นสไลด์2ชั้นนะครับ EQ สไลด์ยาวนะครับ ตัวนี้หายนะครับผม เดี๋ยวผมหาใส่ให้นะครับ มีอยู่นะครับ สวยสภาพประมาณนี้เลยนะครับ 1,600 บาท ต่อไปเป็น EQ ชั้นเดียวนะครับ DBX 700ไหมครับ สวยๆนะครับ ตัวนี้สวยเลย ไปในส่วนของมิกเซอร์นะครับ MBA นะครับผม MG 166CX 16 ช่องนะครับ เสียงดีเอฟเฟกต์ออกปกตินะครับ 2 ช่องนี้นะครับก็ออกนะครับ แต่ว่าไม่แน่ใจว่า คือมันเป็นระบบ ซ้ายขวามันจะอยู่ที่ช่องเดียวกันนะครับ คือไม่ได้แยก mono นะครับ เป็น รวมๆนะครับ ก็คือบางเสียงจะบางช่องนี้ก็บางนะครับ ช่องนี้ก็บางนะครับ ไม่แน่ใจนะครับ แต่พอเรามาเล่น อย่างละช่องละช่องนี้เสียงจะดังดีนะครับ สภาพนี้นะครับ 2,900 บาทนะครับ เอางี้แล้วกันครับ 3,200 บาทพร้อมจะส่งนะครับ ไปในส่วนของมิกเซอร์นะครับ Pro Eurotech นะครับ ตัวนี้ 12 ช่องนะครับ ใช้งานปกติ เอฟเฟกต์ไม่ออกนะครับอย่างเดียว 2,000 บาทพอนะครับ จัดส่งก็โทรมาคุยรายละเอียดได้นะครับ ว่าค่าส่งเท่าไหร่นะครับ แหลมนะครับมีอยู่ 4 ดอกนะครับ Nanova 007 ไว้เดิมนะครับผม ไว้เดิมสภาพสวยเลย 380 นะครับ PA นี่คือเปลี่ยนไว้มาแล้วนะครับผมตอง 8 380 นะครับ K&W นะครับ ตัวนี้ก็ สภาพประมาณนี้นะครับ 380 เท่ากันนะครับ ไปในส่วนของดอกลำโพง 18 นิ้วนะครับ ดอก ID นะครับ ตัวนี้ ดอก ID มีอยู่ 2 ดอกนะครับ สภาพสวยนะครับ ดอกเดิมไม่เคยซ่อม ดอกละ 1,950 นะครับ พร้อมจัดส่ง ตัวนี้นะครับเป็นดอก 18 นิ้วอีก 1 กลุ่มนะครับ ตัวนี้เป็นของต้น Audio บางพีนะครับ โลโก้อะไรต่างๆก็ เขาจะไม่มีโลโก้เป็นติดผนึก เป็นแผ่นเดียวกันจากค่ายอื่นนะครับเขาจะใช้เป็นสติกเกอร์แผ่นเล็กๆนะครับ <coughs> ตัวนี้ดอกเดิมไม่เคยซ่อมนะครับ สภาพสวยๆตามนี้เลย 18 นิ้วนะครับ ไว้ 4 1,200 วัตต์นะครับ คล้ายๆกับพวกโปรพัดนะครับผม ราคาดอกละนะครับ 1,750 บาทนะครับผม มาในส่วนของดอกลำโพง 15 นิ้วนะครับ เป็นคาเนะ ชนะเลิศ Mark II นะครับ มีอยู่ 4 ดอกสติกเกอร์นะครับ หลุด 1 ดอก ดอกเดิมไม่เคยซ่อมนะครับ สวยทุกดอกนะครับผม อันนี้คือสภาพยังไม่ได้เช็ดทำความสะอาดนะครับผม มีขี้ฝุ่นบ้างนะครับ ดอกละ 1,450 นะครับผม ก็มีสินค้าประมาณนี้นะครับ ถ้าไหนสนใจ ตัวไหนโทรมาพูดคุยหรือแอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดได้นะครับ ขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ